สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากจ้ะแต่เป็นวิดีโอตัวเก่าที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ไปที่ Acne Studio ที่แอดเคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปเจอพี่จีซูแล้วก็เดินออกมาก่อนเพราะว่าไปเยี่ยมไปคิดถึงพี่จีซูนั่นเองจ้ะแต่นอกจากพี่จีซูแล้วรู้ไหมว่าน้องลิซ่าไปเจอใครกันเอ่ยดูจากวิดีโอตัวนี้กันเลยจ้า น้องลิซ่าของเรานั้นนะครับไปเจอคนที่ชื่อว่าพี่ยูจินชอยอันนี่นั่นเองจ้า ซึ่งคนนี้นะนะเขาดำรงตำแหน่งเป็น Visual Director คนดังของ วาย จี นั่นเองเพื่อนๆฟังคำว่า วาย จี ใช่ไหมจ้าก็คือเป็นพนักงานคนสำคัญเป็นเซเลบจาก วาย จี นั่นเองจ้า แล้วเข้าไปเจอน้องลิซ่าในจังหวะนี้ เอ๊ยยังไงกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยพอแอดไปสืบใน ไอ จี ของเขานะครับเหมือนว่าเขาจะเคยร่วมงานกับสาวๆทุกคนในวงกันแล้วนะครับรวมถึงล่าสุดเร็วๆนี้เนี่ยที่เขาปล่อยภาพใน ไอ จี ส่วนตัวของเขาก็คือไปเวนิสน่าจะไปดูแลน้องลิซ่าด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็น่าจะมีความเป็นไปได้เพราะว่ามีภาพถ่ายที่มีความคล้ายคลึงกับน้องลิซ่าเนี่ยนั่งอยู่บนเรือในเวนิสด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแอดก็ไม่รู้ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงนะแต่ว่าเคยเจอกับน้องลิซ่าแน่นอนนะครับและพอมาเจอกับน้องลิซ่าที่นี่เนี่ยเอ๊ะหรือว่าจะมีการคุยเรื่องสัญญงสัญญาหรือเปล่าแต่ก็อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของเขาก็ได้นะเพราะว่าอย่างที่แอดบอกเขาเป็น Visual Director เนาะเป็นคนคุมเรื่องแบบภาพลงภาพลักษณ์สาวๆนู่นนี่นั่นนะนะก็อาจจะแบบไม่ได้มาคุยอะไรกันเรื่องนั้นมั้งแต่ก็ถือว่าเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่สำคัญจาก วาย จี ที่ได้มาพบเจอกันและดูจากที่น้องลิซ่าโผล่เข้าไปกอดเขาก่อนเนี่ยเอ๊ะแสดงถึงอะไรแสดงถึงพันธมิตรแสดงถึงอะไรที่ดีๆมั้งแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนในองค์กรจะดีกับน้องลิซ่าทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอดูกันนะจ๊ะว่าเอ๊ะจะยังไงกันแน่หรือว่าตกลงสัญญาเสร็จแล้วก็เลยเออโผล่เข้ากอดกันพี่อลิสก็มาด้วยนี่นาอะไรอย่างเงี้ยก็ดูสวัสดงสวัสดีกันปกติไม่มีอะไรผิดแปลกอะไรกันไปนั่นเองเนาะอ่ะก็เรื่องนี้ก็ขบคิดกันต่อไปนะครับยังไงก็รอดูกันต่ออ่ะส่วนประเด็นต่อมานะที่แอดจะเอามาฝากเพื่อนๆแล้วก็หวีดไปพร้อมๆกันก็คือมีวิดีโอตัวหนึ่งจาก blackpink Blink Union นะครับเขาไปถ่ายด้านนอก stadium ในปารีสที่สาวๆเนี่ยจะไปแสดง bornpink ในคืนนี้ที่ปารีสใช่ไหมล่ะอย่างที่เรารู้กันนะนะแล้วก็มีเพลงนี้เปิดอยู่จ้าไปฟังกันหน่อยเด้อไอ้พระเจ้านั่นก็คือเพลง The Happiest Girl นั่นเองเพื่อนๆแต่หัวโพสต์เนี่ยเขาเขียนว่าจริงจังหรือเปล่าขอคนไม่เล่นค่ะรู้ใช่ไหมว่าถ้าตอแหลจะมีคนตายอะไรแบบนี้นะครับซึ่งคอมเมนต์ข้างล่างก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะก็มีคนมาบอกว่าอีไอติม Soundcheck เนี่ยมากี่ประเทศละยังไม่เคยมีบุญฟังพวกชีร้องสดสักงานดิฉันว่าเปิดไปงั้นๆค่ะแล้วเจ้าของโพสต์ก็มาบอกแง่เปิดให้ตื่นเต้นเล่นๆส่วนคอมเมนต์ที่เหลือก็ดูตามนี้กันไปนะจ๊ะเออถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆแถวบ้านแอดเนี่ยอยู่ติดวัดนะจ๊ะมีคนเปิดพงเปิดเพลงดังกันสักนิดนึงนะพูดไว้ก่อนไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวตอนตัดก็ได้ยินเองอะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ภาพ stadium ของที่ปารีสที่สาวๆ เราจะได้ไปแสดงในคืนนี้นั่นแหละ ต้องขอบคุณ Honors Honors Lisa ด้วยนะครับ ที่เอามาฝากว่าจะมีทะเลสีชมพูดำนะจ๊ะในคืนนี้ให้เราดูเป็นภาพลักษณะนี้กันอย่างแน่นอนจ้า โอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเกิดคิดเป็นประเทศเวลาไทยเนี่ยแอดเดาๆว่าถ้าเกิดเขามี sound check ก็น่าจะมาราวๆประมาณช่วงสี่ทุ่มนะจ๊ะ กว่าคอนเสิร์ตจะขึ้นเนี่ยก็เที่ยงคืนไปแล้วนะเพื่อนๆนะแอดจะอดหลับอดนอน ตัดคลิปให้เพื่อนๆดูกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะในส่วนของโมเมนต์คอนเสิร์ตในคืนนี้นะใครรอดูเนี่ยก็รอดูกันได้นะจ๊ะส่วนใครดูตอนเช้าพรุ่งนี้ก็อ่ะจัดไปจ้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาหวีดมาฝากกันประมาณนี้กันก่อนนะจ๊ะไม่ไหวแล้วจริงๆจากเพลงแถวๆบ้านนี่เปิดดังมากแต่ก็อยากจะทำคลิปเพราะเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะเพื่อนๆนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บ